อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับในคลิปนี้มาพบกับ 10 อันดับหม้ออบลมร้อนยี่ห้อไหนดีซึ่งในคลิปนี้นะครับผมได้จัดเรียงหม้ออบลมร้อนจากราคาที่แพงไปหาราคาที่ถูกนะครับจะมียี่ห้อไหนน่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ เทคโนโลยีการประกอบอาหารในปัจจุบันมีการพัฒนาไปมากยิ่งขึ้นประกอบกับเทรนด์รักสุขภาพของคนรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงทำให้ผู้ผลิตได้คิดค้นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวที่เรียกว่าหม้ออบลมร้อนขึ้นมาซึ่งมีการทำงานคล้ายกับเตาอบแต่ใช้หลอดไฟฮาโลเจนและขดลวดในการทำความร้อนเพื่อให้อาหารสุกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็พร้อมสำหรับการรับประทานอาหารแต่อย่างไรก็ตามหม้ออบลมร้อนในปัจจุบันมีหลากหลายแบบให้เลือกขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วในคลิปนี้ผมจึงมาแนะนำ10 อันดับหม้ออบลมร้อนยี่ห้อไหนดีที่รวมแบรนด์ดัง Otto Smart Home หรือ Philips และยี่ห้ออื่นๆอีกมากมายจะมียี่ห้อไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับเริ่มจากอันดับที่ 10 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ Smart Home รุ่น MV 009 ถือเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวออกมาหลากหลายชนิดและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยหม้ออบลมร้อนรุ่น MV 009 ตัวนี้ให้ความร้อนด้วยหลอดฮาโลเจนส่องสว่างทำให้มองเห็นอาหารได้ชัดเจนผ่านโถแก้วคุณภาพดีไม่มีสารตกค้างมาพร้อมอุปกรณ์ครบจุอาหารได้ 12 ลิตรสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 65 ถึง 250 องศาเซลเซียสนอกจากนี้ยังมีระบบตัดไฟเมื่อยกด้ามหูจับขึ้นรวมถึงตัวเครื่องเคลือบด้วย non-stick ป้องกันอาหารติดแล้วก็ช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นอีกด้วยให้คุณประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูได้แบบสบายๆเลยครับสำหรับหม้ออบลมร้อนตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 1,990 บาท อันดับ 9 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ HomeWatt รุ่น HW-CO11SGO ถือว่าเป็นหนึ่งในหม้ออบลมร้อนที่มีดีไซน์ค่อนข้างแปลกตาไปกว่าตัวอื่นๆเลยครับหม้ออบลมร้อนรุ่น HW-CO11SGO จาก HomeWatt ตัวนี้มีฟังก์ชันในการใช้งานที่ง่ายดายแล้วมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงทำให้คุณสามารถประหยัดเวลาในการประกอบอาหารได้มากขึ้นตัวโถสามารถจุได้มากถึง 12 ลิตรด้านในเคลือบด้วยเทฟลอนทำให้อาหารไม่ติดทำความสะอาดในแต่ละครั้งได้ง่ายส่วนเรื่องความร้อนก็เร็วดั่งใจเพราะเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนจึงทำให้ความร้อนได้รวดเร็วกว่าและประหยัดไฟได้มากกว่าใครอยากเพิ่มความหรูหราให้กับห้องครัวพร้อมการใช้งานที่ง่ายดายนั้นไม่ควรพลาดเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,537 บาท อันดับ 8 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ Otto รุ่น CO-708 รังสรรค์เมนูโปรดของคุณให้สุกได้รวดเร็วและทั่วถึงด้วยหม้ออบลมร้อน Otto ที่มีฟังก์ชันน่าสนใจไม่น้อยสำหรับหม้ออบรุ่นนี้มาในรูปแบบโถแก้วใสที่มีความหนาแล้วก็ทนทานต่อความร้อนได้สูงทำให้เราเห็นอาหารด้านในขณะปรุงได้ชัดเจนโดยสามารถตั้งเวลาได้สูงสุด 60 นาทีและมีเสียงเตือนเมื่อครบเวลาอีกทั้งยังปรับความร้อนได้อุณหภูมิสูงสุดถึง 250 องศาเซลเซียสขณะปรุงอาหารจะไม่เกิดควันหรือน้ำมันกระเด็นทำให้ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยๆช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานนอกจากนี้หากเรายกหูจับขึ้นระบบ safety ก็จะทำงานแล้วก็ตัดไฟทันทีเรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆเลยครับสำหรับหม้ออบลมร้อนตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 1,450 บาทอันดับ 7 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ IMARFLEX รุ่น IB 704 เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ดังที่หลายคนไว้วางใจโดยหม้ออบลมร้อนรุ่นนี้สามารถปรับความร้อนได้ถึง 125 ไปจนถึง 250 องศาเซลเซียสแถมมีพัดลมขนาดเล็กบนฝาช่วยพัดกระจายความร้อนให้อาหารสุกได้อย่างทั่วถึงยิ่งไปกว่านั้นยังเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานด้วยระบบเทอร์โมสตาทที่จะช่วยตัดการทำงานหากความร้อนสูงถึงจุดที่ต้องการตัวโถเป็นโถแก้วใสทำให้เรามองเห็นอาหารได้เป็นอย่างดีหมดปัญหาอาหารไหม้ไปได้ในทุกเมนูตัวเครื่องสามารถจุได้มากถึง 12 ลิตรเหมาะกับการใช้งานทุกครัวเรือนครับสำหรับเครื่องอบลมร้อนตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 1,050 บาทอันดับ 6 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อชาเต้รุ่น FMV 001 เพิ่มความสุขในการทำอาหารทุกเมนูด้วยหม้ออบลมร้อนรุ่น FMV 001 จากชาเต้ที่ให้ความร้อนด้วยขดลวดสแตนเลสคุณภาพดีมาพร้อมกับเทคโนโลยีอินฟราเรดช่วยให้คงความสดและคุณค่าของอาหารรวมถึงรสชาติที่ดีเอาไว้อย่างครบถ้วนยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถให้ความร้อนได้ไวกว่าการอบอาหารด้วยวิธีเดิมๆถึง 2-3 เท่าเลยทีเดียวแถมจุได้มากถึง 12 ลิตรแล้วก็มีน้ำหนักเพียง 4.9 กิโลกรัมเท่านั้นมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมทั้งตะแกรงเตี้ยตะแกรงสูงและอุปกรณ์คีบเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากๆเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 999 บาทอันดับ 5 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ CASIKO รุ่น CK 8900 ปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะอบย่างหรือนึ่งก็ทำได้ด้วยหม้ออบลมร้อนยี่ห้อ CASIKO รุ่นนี้ตัวหม้อทำจากแก้วคุณภาพดีมีความทนทานใช้กำลังไฟถึง 1,300 วัตต์ปรับอุณหภูมิได้ถึง 250 องศาเซลเซียสมาพร้อมกับตะแกรงรองอาหารในตัวสามารถตั้งเวลาอบอาหารได้มากถึง 60 นาทีเลยทีเดียวอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดพิเศษของหม้อตัวนี้นั่นก็คือใช้ระบบพัดลมเป่าร้อนช่วยกระจายความร้อนหมุนเวียนภายในหม้อซึ่งจะช่วยให้อาหารสุกได้รวดเร็วและทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบ Safety Lock ที่จะตัดไฟได้ทันทีเมื่อยกหูจับขึ้นช่วยให้คุณใช้งานได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัยครับสำหรับหม้ออบลมร้อนตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 798 บาท อันดับ 4 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ Otto รุ่น CO 703A เมื่อพูดถึงแบรนด์ Otto แล้วล่ะก็หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มากมาย แล้วก็แน่นอนว่าหม้ออบลมร้อนของ Otto ก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆเช่นกัน โดยหม้ออบลมร้อนรุ่น CO 703A ตัวนี้ผลิตจากวัสดุคุณภาพดีทั้งโถแก้วหนาพิเศษ ทนความร้อนได้ดีเยี่ยม แถมยังมีขาตั้งทำจากพลาสติกทนความร้อนสูง ตัวเครื่องให้ความร้อนด้วยขดลวดฮีตเตอร์ ซึ่งช่วยกระจายความร้อนให้อาหารสุกทั่วถึง แถมยังควบคุมความร้อนให้เหมาะกับอาหารได้ นอกจากนี้ยังใช้ทอด อบกรอบรวมถึงละลายน้ำแข็งได้ พร้อมมีเสียงและก็ไฟที่ช่วยเตือนการทำงานทำให้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมมากๆเลยครับสำหรับหม้ออบลมร้อนตัวนี้นั้นจะมีราคาค่าตัวประมาณ 699 บาท อันดับ 3 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ LE CUISSON ประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างมั่นใจด้วยหม้ออบลมร้อนระบบไฮโดรเจน 12 ลิตร ที่ใช้ระบบการทำอาหารแบบอากาศร้อนหมุนวน มีส่วนช่วยให้การย่อยสลายเนื้อเยื่อไขมัน และลดปริมาณคอเลสเตอรอลให้น้อยลง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก แล้วก็เล่นฟิตเนสเป็นอย่างมาก ตัวเครื่องปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 65 ไปจนถึง 250 องศาเซลเซียสตัวโถแก้วเนื้อหนาสามารถทนต่อความร้อนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถตั้งเวลาในการปรุงอาหารได้สูงสุด 60 นาทีอีกด้วย จากเสียงผู้ใช้งานจริง ได้กล่าวว่าหม้อมีขนาดใหญ่มีไฟช่วยให้เห็นอาหารได้อย่างชัดเจน ใช้งานคุ้มค่ากับราคามากๆครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 659 บาท อันดับ 2 หม้ออบลมร้อนยี่ห้อ Family รุ่น CO 02 ใครที่กำลังมองหาหม้ออบลมร้อนขนาดเล็กกระทัดรัดสำหรับใช้งานคนเดียวหรือกับครอบครัวขนาดเล็ก ไม่ควรพลาดหม้ออบลมร้อนรุ่นนี้เลยครับ มีขนาดกำลังดี ตัวโถเป็นกระจกใสที่หนาเป็นพิเศษ ทนต่อความร้อนได้สูง มาพร้อมฟังก์ชันตั้งเวลาอบได้สูงสุดถึง 60 นาที ยิ่งไปกว่านั้นยังมีระบบ Safety Lock ที่ตัดการทำงานอัตโนมัติ เมื่อด้ามจับถูกยกขึ้น ช่วยให้คุณใช้งานอบได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และที่สำคัญยังอบอาหารด้วยระบบลมร้อนหมุนเวียน ซึ่งจะทำให้อาหารสุกทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วกว่าหม้ออบทั่วไป 2-3 เท่าเลยทีเดียวสำหรับหม้ออบลมร้อนตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 649 บาท แล้วก็อันดับที่ 1 เป็นหม้ออบลมร้อนที่ถูกที่สุดนั่นก็คือยี่ห้อ h o w a t รุ่น HW-CO09 สำหรับใครที่อยู่อาศัยคนเดียวหรืออาจจะมีพื้นที่ในห้องครัวจำกัด เราขอแนะนำหม้ออบลมร้อนจาก h o w a t ตัวนี้ ซึ่งมีขนาดกระทัดรัดเล็กเพียงแค่ 5 ลิตรเท่านั้นเอง แม้จะเห็นขนาดจิ๋วแบบนี้ แต่ประสิทธิภาพในการทำงานก็ยังดีเยี่ยม โดยการให้ความร้อนด้วยหลอดฮาโลเจน และสามารถปรับอุณหภูมิได้สูงถึง 250 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีระบบลมร้อนภายในทำให้อาหารสุกไวกว่าเตาอบธรรมดามากถึง 3-5 เท่าอีกด้วย แถมตัวตะกร้าพลาสติกที่รองรับตัวโถนั้น ก็สามารถถอดแยกออกมาเพื่อใช้เป็นตะกร้าล้างผักได้ เรียกได้ว่ามาครบทุกการใช้งานที่ต้องการในราคาย่อมเยามากๆครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 529 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก mybread.com ครับผมอย่างไรก็ตามนะครับระหว่างการประกอบอาหารนั้นนะครับอาจจะมีกลิ่นเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับก็อยากจะแนะนำให้เปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดเครื่องดูดอากาศด้วยนะครับทั้งนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมชอบแล้วนะครับว่าจะเลือกซื้อหรือเลือกใช้แบบไหนนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ